อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ mt_mew มีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft FTB Sky 2 ไปเริ่มกันเลยค่ะในวันนี้ ต้องบอกเลยว่ามาต่อกันเลยค่ะ เป้าหมายในวันนี้ของเราคือการทำภารกิจค่ะ เพื่อค่อยๆ คืบคลานเข้าไปยัง Challenge FTB Pyramid ค่ะ ให้ได้นั่นเอง เอาล่ะ เรากำลังสั่ง craft ค่ะ อันนี้เป็นคล้ายๆกับแม่พิมพ์ค่ะ craft ไป โอเค ได้เยอะแล้วเนี่ย โอ้ มันได้ทีละสี่นี่นะมีน่าล่ะได้เยอะค่ะ อันนี้เป็นแป้งค่ะ เป็นแป้งที่จะเอาไว้ทำสิ่งต่างๆ ของมาลัมนั่นเอง ใส่เข้าไปค่ะ สิ่งสำคัญคือถ้าเป็นสปิริตเราจะต้องใส่ไปเลยเนาะ ใส่ไปที่แท่นเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นของอย่างอื่นก็ใส่ข้างๆค่ะ ตอนนี้เขาก็จะ craft ให้เราเป็นของที่หมิวต้องการ อันนี้จริงหมิวคิดว่าหมิวใช้แค่ชิ้นเดียวค่ะ กำลัง craft กำลัง craft ปึ๊บ นี่หมิวได้มาแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะ ก็มาใส่ในนี้ลงไป ใส่สปิริตสีเหลือง แล้วก็สปิริตสีม่วงค่ะ ชาร์จกำลังผสานค่ะกำลังผสานเข้ารวมกัน เราจะได้เป็น Blaze Quartz ค่ะ <laughs> เป็นไอเทมชนิดหนึ่งของมดเขานั่นเองมิวคิดว่าน่าจะใช่ นี่ไงได้แล้วค่ะ <laughs> นี่คือสิ่งที่มิวต้องการเพื่อที่จะไปต่อค่ะ ภารกิจ quest ไข่มังกรค่ะ quest ไข่มังกรมีของค่ะ ขาดอยู่2อย่าง ก็คืออันนี้ค่ะ flame ไฟค่ะ ไฟที่เป็นสีชมพูกับสีม่วงผสมกัน แล้วก็ตัวอัปเกรดผึ้ง อันนี้คือเลี้ยงผึ้งยาวๆแน่นอนมิวก็เลยอยากจะได้ไฟก่อนนั่นเองค่ะ เอาล่ะ มันต้องเริ่มจากไฟธรรมดา Blazing Quartz ใส่ลงไป ใส่ glowstone ใส่ arcane แล้วก็ใส่สปิริตสีเหลืองค่ะ spirit arcane กับสปิริต <laughs> ขออภัย กับสปิริตสีเหลืองใส่เข้าไปค่ะ แค่นั้นแหละเขาก็จะได้มาละ เป็นไฟที่เราต้องการค่ะมิวทำเผื่อไว้นิดหนึ่งเผื่อว่าต้องใช้ในอนาคตอ่ะ6ตัว6ตัว อ่ะ ไฟสีเหลืองค่ะ แล้วก็ obsidian ขี้เถ้าสองอันนี้ ดูสูตรมาละเรียบร้อย ถูกต้องค่ะ ผสานความม่วงลงไปในไฟค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ของที่เขาให้เราทำปึ้งนี่ quest ขึ้นค่ะ ไฟชนิดพิเศษหนูได้มาแล้ว เอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้ก็เหลือในของอย่างสุดท้ายของแท่น ตัวอัปเกรด4แผ่นของผึ้งค่ะ <laughs> อันนี้แบบโอ้โห มันก็เหมือนง่ายนะ แต่สำคัญเลย เราจะต้องมีการเร่งเวลาค่ะ ดังนั้นหรือจะต้องคุยเรื่องของ Time Crystal ก่อนนั่นเอง ทุกคนคะมาเริ่มกันเลยค่ะ นี่คือ Time Crystal ค่ะ เขาต้อง absorb 3 พลังงานจาก3 dimension ค่ะ เพื่อที่จะทำให้เขาโตได้ เงื่อนไขเหมือนง่าย แต่ก็ไม่ง่ายขนาดนั้น เราจะต้องค่อยๆส่งผ่านค่ะ swap ไปแต่ละ dimension เรื่อยๆเรื่อยๆวนไปไปวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะ absorb เสร็จสมบูรณ์ <laughs> แล้วเขาก็จะเริ่มโตค่ะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยมิวจะใช้นี่ค่ะ Advanced Wrapper การทำงานของเจ้าสิ่งนี้ก็คือเอาไว้ส่งไอเทมที่อยู่ในระยะค่ะ ไปแต่ละพื้นที่ที่เราต้องการนั่นเอง มิวจะกำหนดง่ายๆค่ะ เป็นอย่างละหนึ่งเนาะ แล้วก็ลองขยับดูค่ะ ขยับดูไปตำแหน่งที่เราต้องการ อ่ะ นี่มิวจะให้เป็นตำแหน่งแบบนี้เลยค่ะ มิวจะใช้อันนี้เป็นสัญลักษณ์2อย่าง <laughs> Glowstone กับ Blackstone เนี่ย Back ก็คือกลับมา Glowstone ก็คือส่งไปประมาณนั้นค่ะ เราก็ตั้งไป แล้วเราก็เปิดโฮโลแกรม แล้วเราก็ตั้งระยะค่ะ กำหนดขอบเขตระยะให้เรียบร้อย เราก็เลื่อนไป ซ้อนทับกันอย่างพอดีก็ถือว่าโอเคแล้ว จากนั้นวาร์ปไปต่อค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ F3G โอเค เส้น chunk พอดีค่ะ อย่าลืม อย่าลืมสำคัญมาก force load ค่ะ เพราะว่าถ้ามันไม่มีการ force load เวลาเราอยู่คนละ dimension เขาจะไม่ทำงานค่ะ ไปต่อ Nether ค่ะ วาร์ปมาตรงนี้เลย F3G ดูพื้นที่ให้เรียบร้อยค่ะ โอ้ โอเค พื้นที่แค่ตรงนี้ก็พอแล้ว ใช่เลยค่ะ มิวก็วางลงไป แล้วก็ปรับโฮโลแกรมทุกอย่างให้เรียบร้อยค่ะ ขนาดแค่3ช่องก็พอแล้ว แล้วก็เลื่อนค่ะ อันนี้ถือว่าได้ค่ะ อยู่ในเส้น chunk พอดี แน่นอนว่าเคลม chunk เรียบร้อย ต้อง force load ให้เรียบร้อยค่ะ ก็เรียบร้อย อีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งด้วย ไหนๆก็ทำแล้วขอ2เครื่องค่ะ ตั้งไปเปิดโฮโลแกรมทุกอย่างเอาให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วในมิติของ Nether จากนั้นไปที่ The End ค่ะ ปกติมิวจะใช้การ skip ข้ามไปเลยนะมิวจะไม่อธิบายเรื่องนี้ <laughs> แต่ในรอบนี้เราจะอธิบายค่ะ ถอดการเคลม chunk ออกให้หมดค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้เล่นในรูปแบบเซิร์ฟแล้ว เราไม่อยากให้ lag ค่ะ เราถอดออกแล้วเราก็เคลมแค่ chunk เดียวพอ โอเค จัดไปค่ะ วางไปเหมือนเจ้า2ตัวที่ผ่านมา โอเค ทีนี้เราต้องระบุตำแหน่งค่ะ ระบุตำแหน่งคลิกด้วยประแจไปค่ะคาถาในมดเขา เขาบอกว่า bound to the end เอาล่ะ จาก Nether เราส่งไป the end ค่ะ จึ๊บ อ่ะ ส่งไป the end จาก Nether ส่งไป the end จาก Overworld ส่งมา Nether เราไปที่ Overworld ก่อน นี่ อันนี้ Nether ใช่ไหม Overworld ค่ะ ส่งมา Nether อ่ะ เอาให้เรียบร้อย ตำแหน่งค่ะ เขาจะระบุตรงนี้ว่าส่งไปที่ Nether จากนั้นจาก The End มาที่ Overworld อีกทีหนึ่ง <laughs> อ่ะ คลิกไปค่ะ แล้วก็ไปที่ The End มันต้องหมุนวนกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ อันนี้มีหรือยังตำแหน่งยังไม่มี ใส่เข้าไปค่ะ เรียบร้อยหมิวว่าน่าจะใช้ได้ ทุกอย่างหมิวตั้งเสร็จแล้ว ทีนี้หมิวจะกำหนด tick ค่ะ ปกติหมิวจะใช้ประมาณ1,000 tick <laughs> น่าจะ1,000หรือเปล่า ไม่แน่ใจลองปรับประมาณหนึ่งดูค่ะหมิวก็ต้องลองผิดลองถูกนะ เพราะว่าไอ้เครื่องนี้ค่ะหมิวเคยสร้างอยู่แค่ครั้งเดียวหมิวก็เลยไม่แน่ใจเท่าไหร่ ลองดูเรื่อยๆลองดูเรื่อยๆค่ะ blacklist blacklist ห้ามส่งข้ามมิติ <laughs> สองอย่างสองอย่าง เพราะว่าเราจะต้องใช้สองตัวนี้เร่งความเร็วในการโตค่ะ ไม่งั้น เขาจะโตช้าแบบช้าช้าช้ามากๆ ช้าไม่ทันกินไม่ทันใช้ค่ะ เอาล่ะหนูจะใช้ตรงนั้นแล้วกันค่ะ ลองดูลองดู อันนี้เราต้องสั่งให้เขาต้องส่งไปก่อน สีฟ้า สีฟ้าไม่โตค่ะ สีฟ้าไม่โต ให้พลังงานให้เรียบร้อยค่ะปึ๊บทั้งคู่ แล้วจากนั้นมิว warp ไปที่ The End มิวก็ต้องให้พลังงานให้เรียบร้อยเหมือนกัน เอาล่ะ ตอนนี้เขามีพลังงานละ เขามีเวลาและ เขามีทุกอย่างแล้ว เขาจะทำงานไหมคะ ไม่ชัวร์ เราต้องลองดูค่ะ นี่คือ Time Crystal Block มันจะต้องส่งไปได้แต่หมิวตั้งเวลาไว้ 25 วิแฮะ มันก็ดูนานไปเนาะ ต้องให้เขา warp ให้ได้ค่ะ อ่ะ เราปรับตรงนี้เป็น ignore ก่อนค่ะ ignore ปึ๊บ อ่ะ ignore ปึ๊บหายใช่ไหม คืออะไร เฮ้ย นายมาได้ไง เราแบนไปนะ เฮ้ยมิวแบน deny list ไปแล้วว่าห้ามไปนี่ตัวเอง แล้วทำไมเจ้าถึงถูกส่งมาได้ ผิดละผิดละ เดี๋ยวนะ เอ้ย อันนี้โซน Enderman ผิดโซนเนี่ย ไปที่ Overworld ก่อน เฮ้ยมิวสั่งแบนไปแล้วไม่ใช่เหรอลูก deny ค่ะ นี่ไงว่าห้ามไปนะ ก็นี่ไง ก็ deny ก็ห้ามไปแล้วไปได้ไง อ่ะมิวไปสั่งแบนทุกเครื่องก่อนค่ะ <laughs> อุตส่าห์นึกว่าสั่งแบนเครื่องแรกจะได้เลย อะไรอย่างนี้มันไม่แบนให้ค่ะ ก็เลยงงเหมือนกัน เอาล่ะ เราต้องลองดูค่ะ อันนี้อยู่ที่ The End เนี่ย อันนี้คือพร้อมขุดแล้วค่ะ พร้อมขุดแล้ว แต่ว่าเราจะต้องใช้เครื่องขุดช่วย ไปไหมลูก รอดูค่ะ รอดู ถูกแบนนะสักทีก็คือต้องแบนทุกเครื่องสินะหนูว่า เมื่อกี้เราเผลอทุบไปมันนั่นน่ะ <laughs> เอ้ยอย่านะลูก เอ้ยยังเราไม่ได้เผลอทุบค่ะ เอาล่ะ เรากลับมาที่บ้านของเรา ในเมื่อเราสั่งแบนแล้วมิวก็จะใช้สิ่งนี้ได้อย่างสบายใจค่ะ แน่นอนเราจะไม่ขุดเองค่ะ เราต้องใช้เครื่องขุดช่วย เขาชื่อว่า Advanced Block Breaker และมิวก็จะใส่นี้ก่อน เลือก Enchant เนี่ย ปึ๊บ Enchant ก่อนลูก Enchant Pickaxe ให้มีประสิทธิภาพสูงๆ Fortune มิวว่าไม่น่าส่งผลค่ะ ดังนั้นเราก็ไม่รู้จะใส่ไปทำไม <laughs> แต่ก็ใส่ไปได้ก็ได้นะ เผื่อว่าจะส่งผลอะ ใส่เข้าไปค่ะ ตอนนี้หมิวกำลังเลือก Enchant ปึ๊บ รอการ Enchant ค่ะ Enchant อย่างเมามัน เรียบร้อยแล้ว เสร็จค่ะ Advanced Block Breaker เอาไว้ขุดบล็อกที่เรากำหนดนั่นเอง แน่นอนว่าตั้งตรงไหนก็ได้จ้า ตั้งตรงนี้เลยแล้วกันค่ะ พลังงานอย่าเพิ่งใส่ ระบุพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อน <laughs> จัดไดเออร์ติงเป็นอะไรที่ระบุตำแหน่ง location สำคัญมากๆค่ะ โอเค นี่ตำแหน่งไม่ใช่ ปึ๊บปึ๊บเลื่อน เลื่อนอีก นี่คือซ้อนทับกัน3โฮโลแกรมเรียบร้อยค่ะ การขุดนั้น Time Crystal มิวจะสั่งขุดแค่อย่างเดียวค่ะ ก็คือ Time Crystal ที่โตที่สุดแล้ว น่าจะตัวเนี้ย Time Crystal Cluster หรือเปล่า น่าจะตัวนี้ค่ะ น่าจะตัวนี้ ถ้าอยากรู้เราต้องขุดด้วย silk touch ดู เราจะได้รู้ว่าคืออะไรค่ะแต่ว่าดูอย่างนี้ก็ได้ ถูกต้องค่ะ นี่คือสิ่งที่เราจะขุดอนุญาต ขุดอย่างเดียวเท่านั้น ใส่ pickaxe ลงไป เรียบร้อย แล้วก็เติมพลังงานให้ค่ะ เสร็จ นี่เขาจะขุดแล้วเขาจะ drop ลงพื้น เราต้องมีตัวเก็บ <laughs> แน่นอนว่าตัวเก็บไอเทมเป็นอะไรก็ได้ค่ะ ตามที่เราชอบเลยหมิวก็ absorption hopper แบบง่าย ส่งไอเทมลงข้างล่างค่ะ เห็นไหมพอเขา absorb เรื่อยๆค่ะ เขา absorb เรื่อยๆ เขาจะกลับมาเป็นสีเขียว พอกลับมาเป็นสีเขียว เราก็ต้องเร่งความเร็วในการโตให้ไวค่ะ ไม่ทัน ไปต่างโลกก่อน เดี๋ยวนะทำไมมาปุ๊บไปเร็วจัง 340 วิเหรอ อาจจะต้องสัก 500 ค่ะหมิวว่าประมาณสัก 500กำลังดี เพราะว่า 300 วิเร็วเกินไป นั่นไงกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เอ้ย เราก็ต้องเร่งความไวในการโตค่ะ ให้เขาโตให้ทัน เขาจะได้ถูกเก็บเกี่ยว ไม่ทัน ไปก่อนละ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ก็ได้ลูก นี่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 นั่นแหละค่ะ มาแล้วมาแล้ว เร่งความเร็วในการโต เร่งความเร็วในการโต อะไรอย่างเงี้ย สองอันนี้ยังโตไม่สุดนะ ไปแล้ว เดี๋ยวก็กลับมาใหม่ พอกลับมาใหม่ เขาก็โดนตัดได้ค่ะ ใช่เลย ถ้าเราเริ่มรวยแล้วอย่างแรกที่มันต้อง craft คือ time protection ค่ะ ปกติถ้าเราใช้เจ้าสิ่งนี้ไปเรื่อยๆมันจะมีหน้าจอซูมเข้าซูมออกฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับใช่ไหมคะ ก็ต้องมีตัวนี้ค่ะ หน้าจอเราก็จะไม่ฟุบฟับ เขาบอกว่าชีวิตเรานั้นจะได้เสถียรมากขึ้น ใส่เข้าไปค่ะปึ๊บเรียบร้อยค่ะ ได้แล้ว ตัวอัปเกรดค่ะ time protection นี่ไงพอเราไม่ใส่เห็นไหมคะ เห็นไหมหน้าจอซูมนี่คืออะไร เอฟเฟกต์ของกาลเวลาค่ะ นี่ โอ้โห แต่ถ้าเรามีสิ่งนี้หน้าจอเราก็จะกลับมาเป็นปกติขึ้น และไหนเราก็รวยระดับหนึ่งในเรื่องของคริสตัลกาลเวลาแล้ว ก็เอานี้แล้วกันค่ะ Instant Break ของที่ต้องมีหมิวชอบมาก <laughs> บล็อกทุกอย่างจะแค่สะกิดแล้วก็แตก ของดีค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะใส่กับอะไรเนี่ย เฮ้ยใส่กับ pickaxe เท่านั้นเหรอเนี่ย เฮ้ยไม่ใส่ได้ใส่ได้ เดี๋ยวนะ นี่ นี่สิ่งนี้เราชอบมากค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าอะไรก็ตามแค่สะกิดก็แตก ขนาดเล็กเกินไปไม่พอค่ะมิวก็เลยจะอัปเกรด การส่งให้สูงขึ้นจะได้หลายตัวมากขึ้น เอาล่ะ เราต้องหาตาของ budding มาเพิ่มค่ะ โอเค โต๊ะ craft นี้โต๊ะ craft เปล่า ใส่เข้าไป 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 แล้วก็ Enderic Compound อยู่ตรงนี้ค่ะ Budding Time Crystal ก็คือตัวแม่ของเจ้ากาลเวลาเนี่ย เริ่มจาก amethyst ค่ะ ใส่เข้าไปเลยลูก นั่นแหละ เราต้องการหลายๆตัวค่ะ เร่งความไว ไม่รู้ว่าเร่งความไวที่บล็อกไหนอะ ได้อยู่ปื๊บปื๊บหรือว่า4ตัวก็พอแล้ว จัดไปค่ะ แล้วก็เอามาผ่านขุมพลัง ตัวนี้ให้น้อนจัดการเปลี่ยนให้เรา จึ๊บชับ จึ๊บน้อนบอกฉันต้องการอาหาร ได้เลยจ้า อาหารป้อนไปเลยลูก เงียบเงียบ แล้วก็รอค่ะ เว้น2ช่อง เว้น2ช่อง โอเค โอเค ได้แล้วค่ะ <laughs> absorb พลังงาน overworld ซะด้วยเอาล่ะ เก็บมาเลยค่ะ เราจะเพิ่มปริมาณหน่อย เขาจะได้ไวขึ้น ตำแหน่งที่เราเตรียมไว้ค่ะ คือ1 2 3 เพิ่มเป็น4ตัว ใส่เข้าไปลูก ใส่เข้าไปค่ะ ปึ๊บ ใส่เข้าไป วางลงไป ดูสิคะ เขามาแล้ว แล้วเขาก็วุบหาย เขามาได้ แล้วเขาก็วุบหายได้ ใช่ นั่นคือสิ่งที่เราต้องการค่ะ absorb พลังงานของ3 dimension อันนี้โตแล้วลูก ไปเลย บอกว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไป นั่นไง แล้วเราก็ไป ใช่ค่ะ ถูกต้อง โยนเข้าไปค่ะ แล้วก็โยนเข้าไป นี่ <laughs> นี่แหละคือน้ำกาลเวลาที่เราต้องการค่ะ เติมได้อย่างเต็มหลอด โอ้โห สุดยอดมาก ถ้าอันนี้คือไอเทมสุดเทพเลยนะคะ ของดีมากค่ะ ไทม์วานน่ะ ชีวิตเราจะง่ายขึ้นแบบหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอามาเร่งความไวในการโตของผึ้งค่ะ ไม่ใช่สิ ไม่ได้ความไวในการโตขออภัยค่ะ มึนสับสน ทรัพยากรค่ะ เขาจะไหลมาแบบเร็วมากค่ะ เร็วแบบเร็วมาก ใส่ปุ๊บ300ชิ้นอะไรอย่างงี้ <laughs> อย่างไวมาก สกัดแบบรวดเร็วค่ะ ปรึ๊บ พอเรามีนั่นแล้วเราก็สบายอ่ะ เขาบอกว่าอยู่ในนี้อีกเป็นร้อยเลยค่ะ โอเค โอ้โห ถ้าไวขนาดนี้หมิวต้องเปลี่ยนท่อ เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนท่อดีกว่า จึ๊บ ใส่ตัวอัปเกรดลงไปค่ะ แค่นี้แหละ ไวขึ้นแน่นอน ทรัพยากร Draconic Chunk 88 ของที่หมิวต้องการ craft คืออะไรคะ ตัวอัปเกรดค่ะ หมิวต้องการตัวอัปเกรดระดับโอเมก้าค่ะ โอเมก้า 4 ตัวด้วยนะ นึกว่าจะใช้ตัวเดียว <laughs> นี่คือของที่เราต้องการค่ะ ขาด 500 ชิ้น Draconic Chunk น้ำผึ้งขาด 600 ค่ะ โอ้โห 500 ไม่อยาก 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 จัดเข้าไปค่ะ เร่งความไว เร่งความไวกันเข้าไป แค่นั้นก็เสร็จแล้ว <laughs> ความไวเป็นเหตุสังเกตได้ ดูสิคะ ปุ๊บปั๊บ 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 มองไม่ทัน ใช่เลยค่ะ ตอนแรก 88 ตอนนี้ 140 ค่ะ โอ้โห แค่เร่งครั้งเดียวทรัพยากรก็มหาศาล คาถาการเวลามัน OP อย่างนี้นี่เอง จัดไปโลก เนี่ย158แล้วค่ะ โอ้โห อยากดีใส่เข้าไปใส่เข้าไป แล้วก็เช็ค 4 ตัวที่เราต้องการ ไม่ไกลเกินฝัน ตอนแรก 500 ตอนนี้เหลือ 300 ค่ะ ลดลงอย่างรวดเร็ว ทรัพยากรที่เราต้องการนั้น มาอย่างไว พอหมดใช่ไหมคะ เราก็มาเติมเพิ่มค่ะ ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บปุ๊บ นี่แหละค่ะ หมดเติมเพิ่ม หมดเติมเพิ่ม ง่ายมากๆเลยใช่ไหมมิวกำลังนับค่ะกำลังนับ 29 แผ่นสุดท้ายค่ะ 29 ได้28 เอาล่ะ เร่งความไวมาค่ะ เอา29ลูก เออ นี่ ไม่ต้อง29ขึ้นเลย 30 ครบแล้วค่ะ ครบแล้ว โอเมก้า 4 ตัวใช่ไหม จัดไป ครบ สตาร์ท สั่ง craft เสร็จเรียบร้อย ไวมาก มันคือการใช้ของมหาศาลแต่ใช้ความไวคูณ 256 เท่าค่ะ ก็เลยได้มาอย่างรวดเร็ว พร้อมที่จะ craft ไข่มังกรแล้วเอ้ยไม่ได้มีมังกรนะคะหมิวว่า น่าจะเป็นแค่ไข่ เป็นเหมือนไอเทมที่เป็นบทพิสูจน์ว่าเรามีทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วค่ะ เราต้องต้มในหม้อแต่เขา request Ultra Power 4,000 ตอนแรกหมิวมีแค่ 2,000 ค่ะ แล้วหมิวก็นึกได้ว่า เอ้ย ในช่วงต้นเกมอะ episode แรกๆเลยค่ะ เราไป ซื้อสิ่งนี้มาค่ะ หัวผู้เล่น หัวผู้เล่น ดังนั้นมันก็คือ player head ข้อกำหนดในการใส่คือไอเทม 3 อย่าง ก็มีเชิงเทียนใช่ไหมคะ มีแก้วบูชาแล้วก็หัว player ค่ะมิวเอามาตั้งเรียบร้อย ถ้าหมิวไม่ใส่หัว player นะ ค่าพลังเราจะมีแค่1,000เดียว น้อยเกินลูก ตอนแรกมัน 2,000 ไม่ใช่เหรอ มีแค่1,000เดียวค่ะ แต่ถ้าหมิวใส่หัว player ไป ค่าพลังเราจะ boost แบบขึ้นมากมากเลย อันนี้1,000เดียวนะคะ ใส่เข้าไปสิ ปึ๊บ 3,000 แก้วบูชา อ่ะ ขึ้นเท่าไหร่ลูก 4,000 นี่ไง มัน bug ค่ะมัน bug <laughs> ค่าพลังหมิว 4,000 แล้วแปลว่า พร้อมที่จะ craft เอาล่ะหม้อมาเลยลูก ตั้งตรงไหนข้างๆกันก็ได้ค่ะ มิวแอบไว้ตรงนี้ มันต้องมีเงื่อนไขอะไรไหมอะมิวไม่แน่ใจเลยอันนี้ ไม่แน่ใจว่ายังไง มิวเห็นเขาวางแบบนี้ แล้วเขาวางแบบนี้อ๋อโอเค ใช้ได้ <laughs> โอ้ เออ แล้วถ้าเราจะต้มเรายังไง เราโยนใส่เลยเหรอลูก มิวไม่แน่ใจเลย ไม่กล้าต้มมั่วด้วยค่ะ เพราะว่าของไอ้ที่มันแพง เขาบอกว่าการต้มน้ำก็ต้องมีน้ำสิคะ ใช่ใส่น้ำลงไป ต้องเรียงตามลำดับให้ถูกต้องเลยค่ะมิวเคยเรียงผิดแล้วมันไม่ทำงาน เวลาที่เราต้มเจ้าพวกบนอยู่ตรงนี้ค่ะเรียงผิดไม่ทำงานนะคะ ต้องเรียงให้ถูกต้อง คลิกได้ไหมอ้าวมันก็กลายเป็นการวาง โยนสินะ เออ นี่แหละค่ะ ตามลำดับให้ถูกต้อง ไข่มังกรลงไปแล้วค่ะ แล้วก็โยนนี้ไปต่อ4โอเค ไฟ Kraken Shell ลมหายใจมังกร แล้วก็ผงเวทมนต์ เอ้ย ได้ยังลูก ถ้าได้เราต้องกดคลิกได้ค่ะ ไม่ยังคลิกไม่ได้ ยังคลิกไม่ได้กำลังต้มกำลังต้ม เขาบอกว่าต้องการค่าพลัง 4,000 นี่ไง ค่าพลังเราหายแล้วค่ะ แปลว่าเขากำลังทำงาน ได้ยังลูก ต้องกดคลิกไหมเนี่ย เอ้ย Omega Dragon Egg ค่ะ ไม่กล้ากดวางเลย ของแพง สิ่งนี้อยู่ได้มาละ ไข่มังกรค่ะ เอ้ย อ้าวไม่กล้ากดวางพื้นนะคะ ไม่กล้ากดวางพื้น ไม่น่าจะมีมังกร ไม่น่าจะมีมังกร เอ้ยแต่อ่ะไม่ลองไม่รู้ไง ลองกดวางดูแล้วกันค่ะ เออ ไม่เกิดอะไรขึ้น แปลว่าเป็นแค่ชื่อไอเทม เป็นแค่ไอเทมเฉยๆ ประมาณว่า artifact ปึ๊บ artifact ไข่มังกรค่ะ ได้มาแล้วนะคะ สุดยอดไปเลย การที่เราจะ complete modpack นี้ได้100%เราต้อง beat พีระมิดค่ะ เอาชนะพีระมิดให้ได้ ตอนนี้มิวได้ไอเทมมาแล้วสองอย่าง เอ้ย อย่างที่สาม create เป็นอะไรที่มิวอยากหลีกเลี่ยงไม่ไปที่สุดนะเนี่ย เขาบอกว่าไม่เจ้าไม่มีทางเลือก คือการพิสูจน์ว่าเราผ่าน mod create แล้วหรือยัง ประมาณนั้นค่ะ โอ้โห แถมยังต้องแถมเวทมนต์อีกแล้วนี่ เอาละค่ะ โอ้โห อันนี้ไม่ create อันนี้ โอ้โห mod นี้มิวก็ยังไม่ไปค่ะ เอาล่ะ part หน้ามาต่อกันค่ะ ไอเทมชิ้นที่สาม เพื่อผ่าน modpack นี้ได้อย่างสมบูรณ์100%นับแล้วก็คือ 15 ไอเทม 15 ไอเทมเพื่อ complete modpack นี้ มิวได้มาแล้ว2/15 ไอเทม part หน้าเจอกันไอเทม part ที่ 3 ค่ะ ต้องไปลุย create ด้วย โอ้ย น้ำตาจะไหลริน create เป็น mod ที่เราเล่นบ่อยค่ะ แต่เราก็เล่นบ่อยมากจนแบบไม่อยากจะไปจริงๆนะ เอาล่ะ ได้เวลาที่จะไป create กันแล้วค่ะ ใน part หน้า part นี้ บ๊ายบายค่ะ